โย่สวัสดีครับวันนี้ก็มาแคะหูน้องมิกกันนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยวันนี้มีเวลาน้อย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปดูถ่ายรูปพวกเขาเล่นสเก็ตเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่เซ็นทรัลกัน โอ้ ไม่ ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วครับ เห็นเห็นเห็นไอ้นี่ไหมครับมันงองอเองเลยนะครับถ้าดูดูจาก ดูจากเหล็กเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าเหล็กงอแล้วนะครับ อ่าขี้หูแน่นมากแล้วก็มีรอยที่ใช้เล็บ ขูดออกไปแล้วนะครับบางส่วน เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนี้ต้องใช้เหล็กตัวนี้ครับเหล็กตัวนี้จะแข็งแรงขึ้นมาอีกหน่อย อ่า เสียบเข้าไปแล้วงัดนะครับแซะเข้าไป แล้วงัด เอ๊ ข้างบนมันจะลงมาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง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 พยายามทำทุกมุมครับ เวลาดึงมันจะได้ไม่ไม่ต้องไปโดนที่เจ็บตอนที่เข้าไปที่ปลายแก้วหูครับ เพราะที่กลัวก็คือตรงที่ติดกับแก้วหูตรงนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะครับ บางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติดหรอกครับขี้หูที่ผ่านเข้าไป แซะแล้วก็งัดลงมา เอ้า โอ้แน่นมากเลย อือหือ แน่นแบบเน้นๆเลยนะครับ อืม โอเค ตอนนี้ผมจะลอง ยังไม่เสียบดีกว่า ขอแซะตรงนี้อีกที ถ้าตรงนี้หลุดก็จะเป็นงานง่ายของผมครับ อ๋อเห็นแก้วหูแล้วครับเปิดทางได้หมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือแต่ตรงนี้ครับที่ ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ที่แน่นมาก ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะแซะออกมาให้หมดทีเดียวแล้วผมจะใช้ครีมดึงดีกว่านะครับ ก็วันนี้เราจะไม่ใช้อีลองลองไม่ใช้ซ่อมหมุน ลองใช้เทคนิคตัวนี้แล้วงัดทีเดียวให้หมดได้ไหม ก็ลองมาดูกัน แล้วก็ลองทำให้มันเป็นชิ้นเดียวได้ไหม จะได้ไหมเนี่ย ก็โอ้ย โอ้ไม่ได้ละ เอาละผมจะลองดึงแล้วนะครับ เอาตัวนี้ จับแล้วก็ปล่อยแล้วก็ขยับดึงออกมานะครับจะได้ออกมาได้ทั้งยวง จับปล่อยแล้วขยับทีละนิดทีละนิดโอเค โอเคโอเค นี่ไง เย่ออกมาแล้ว เป็นไงครับท่านผู้ชมสะใจกันไหม โอ้แผ่นใหญ่ดีใช่ไหมโอเค ฮ่า เกือบแย่ ก็ข้างในยังเหลืออีกนิดนึงนะครับเหลือที่ตกค้างหน่อยๆตอนนี้ต้องลดความเบาลงมาหน่อยอ๋อน้ำหนักมือ โอเค ก็ อืมเดี๋ยวนะ โอเคขอแสงหน่อย ก็เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ ใช้ตัวนี้หนีบได้ไหมเพราะมันเล็กอยู่ ติดขอบแก้วหูขยับขยับขยับ ขยับขยับโอ้เนี่ยติดขอบแก้วหูครับออกมาเรียบร้อย ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง ไม่ได้ลึกมากนะครับก็ยังมองเห็นอยู่ แต่มันเป็นชิ้นบางๆนะครับ โดน จริงอ๋อได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน หรือว่าจะใช้น้ำยาล้างแล้วก็ละลายมันเลยดีเนี่ยลองดูแป๊บ โอเค ไม่มีปัญหาครับ อืม ก็เป็นชิ้นเล็กนิดเดียวนะครับเดี๋ยวก็ อืมชิ้นเล็กแต่เหนียวมาก อืม โอเค ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ ชิ้นน้อยๆไม่ได้มีผลเลย โอเค อ้าวหลุดหลุดไปไหนแล้ววะ อื โอเค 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 หลุดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่คีบอะครับ โอ้ย แต่มันใกล้ขอบแก้วหูกันไป โอเค โชคดีครับ หลุดออกมาจบแล้วครับ ตอนนี้เราจะล้างแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะสาแก่ใจคนที่ชอบดูแคะขี้หูเยอะๆนะครับ แต่คนปั่นสำลีคงอาจจะไม่หนุกด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบหน่อยนึง บอลก็จะเตะทุ่มนึง ตอนนี้กำลังสี่โมงสามสิบห้า จริงๆผมต้องไปเซ็นทรัลแล้วนะครับ ตอนนี้สี่โมงเนี่ย เพราะว่าผมจะไปดูเซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตกัน แล้วก็มีแข่งนู่นแข่งนี่อีก ก่อนจะไปถึงนู่นก็ห้าโมงอ่ะ ก็มีเวลาอยู่ได้แค่ถ่ายรูปเล่นๆสักสองชั่วโมงก็รีบกลับมาดูฟุตบอลต่อ โอเค โอเค อืม อืม ก็เน้นๆไปเลยนะครับ อืม อันนี้ก็ไปซับ น้ำยาออกมา เน้นตรงกลางนะครับ ถูทำความสะอาดข้างนอก โอเค ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ตอนนี้ก็ ปั่นสำลีเราก็จะไม่ปั่นนานแบบที่เราเคยทำทุกคลิปนะครับ ต้องขอโทษไปด้วย แต่ก็ พยายามปั่นให้มันอยู่ อ่า ตอนนี้ก็เน้นแค่ให้มันหายชื้น ตอนนี้จะเป็น ปั่นที่จะทำให้เพลิดเพลินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้สำลียาวหน่อย โอ้ย เครื่องมือจะตก เก็บไม่ได้ละ อ่า อย่างเงี้ยครับ อ่า ปลายสำลีจะกระทบ ขอบแก้วหูและแก้วหูโดยตรงเลยนะครับ อามิกอย่างนี้สนุกใช่ไหม อืม อามิกพยักหน้าครับ ไม่มีเสียงตอบ อามิกต้องบอกว่าครับ เพลินครับ สนุกครับ พยักหน้าคนทางบ้านไม่เห็นครับ <laughs> ก็ ข้างนี้ก็จบกันแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะรีบไปข้างนู้นนะครับ ไป อ่า โล่งแล้วนะมิก เจ๋งเลยลูก โยจากการที่ดูข้างนอกข้างนี้นะครับ เอ่อไม่ได้เยอะแบบข้างนู้นนะครับแต่สิ่งที่ น่าตื่นเต้นก็คือว่าข้างนี้มีเศษผมไปตกอยู่ด้านในนะครับ ทั้งๆที่ก็น้องก็ไม่ได้ตัดผมไม่ได้ทำอะไรเลยมาเป็นแบบ โอ้เป็นเป็นหกเจ็ดเดือนนะกว่าผมจะยาวขนาดนี้โอเค ก็เป็นขี้หูแฉะครับ แต่น้องในโดยปกติก็ชอบใช้เล็บแคะเอง ข้างนี้ไม่ได้มีขี้หูเยอะแบบข้างนู้นนะครับ น้องน่าจะหาอะไรแคะเองเล่นแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะเอาเศษผมออกมาให้ดู ได้ไหมเนี่ยเศษผม เศษผมมันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันติดแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้แซะเบาๆครับ ขอแค่ขยับได้ก่อนแล้วครับอ๋อขยับได้แล้ว ตอนนี้ก็จะเอาครีมคีบแล้วนะครับ สะกิดให้มันกระเด้งขึ้นมาได้แล้วตอนนี้ครีมคีบครีมคีบ เย่นี่ไงเคยเห็นไหมเห็นเส้นผมไหม เห็นไหมอ่าเนี่ยแหละครับเส้นผม เห็นกันแล้วใช่ไหมอ่าเนี่ยแหละโอเค อ่าออกมาได้แล้ว ตอนนี้ก็จะเอาขี้หูตรงด้านซ้ายนี่นะครับออก อ้าย มันไม่ได้เหนียวแน่นแบบข้างนู้นนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีไปถึงข้างในไหม แสะแล้วก็งัด แสะแล้วก็งัดจบครับ อ่าแคะง่ายครับ ง่ายสำหรับผมนะจริงๆคนอื่นก็จะเป็นเรื่องยากอะครับ อืมตรงนี้โอ้ตรงนี้เป็นรอยถลอก ก็เป็นรอยเล็บอะครับอ่าหาย ข้างบนมีไหมข้างบนมีไหม ข้างบนมีไหม โอเคโอเคโอเค โอเคเยี่ยม ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างนะครับ ก็อัดน้ำยาไปเต็มที่เลยครับ จะทำการเอ้า มันตกไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้เลยครับว่ามุมกล้องหลุดไป เออเนาะตอนเขียนนั้นออกมาได้เปล่าก็ไม่รู้อะ ก็เดี๋ยวนี้ล้างหูนะครับเราจะล้างแบบ advance เลย ล้างกันอย่างเร็วแต่อย่างน้อยก็ต้องทิ้งไว้หนึ่งนาทีครับ ตอนนี้ก็เกาเกาเการอให้มันละลาย ถ้าใครไม่ชอบว่ามันมันเกินไปก็ ผสมน้ำเกลือได้นะครับหรือถ้าใครไม่ชอบที่ว่าใส่น้ำยาไอ้นี่แล้วมันรู้สึกมัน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 หูแล้วมันหูไม่แห้งชอบแบบหูแห้งๆก็ใช้แต่น้ำเกลือล้างก็ได้ครับ เพราะน้ำเกลือนี่ยังไงก็ฆ่าเชื้อโรคได้ครับ อ่าตอนนี้ก็ เน้นเอา ความชื้นออกอย่างเดียวแล้วนะครับอืม โอเค ก็ อืม โอเค โอเค ว้าว ว้าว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 โอเค อืมอืม ขอบหูด้านนอกตรงกลางไม่มีปัญหาแล้วนะครับอ๋อขี้หูเนี่ยแม่ปั่นออกมาติดๆเนี่ยเป็นเศษๆเนี่ย อืม โอเค อืม อืม โอเคเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะปัดให้มันเพลินๆก่อน ก็จะเน้นไปที่ แก้วหูเลยนะครับให้เพลินๆเนี่ยโอเค เอาดันงออีกอ่ะเอาขอบตรงกลางนอกก่อน ก็เดี๋ยวพันใหม่นะครับจะเน้นขอบแก้วหูโดยตรงและความชื้นหมดแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะทำให้เรียวเล็กแล้วก็ไล่ไปตรงกลางเลยนะครับ เอ้าไม่ได้อีกอืม โอ้อะไรของเขาเนี่ย ผม นี่รอบที่สามแล้วนะเนี่ย โอเค โอเค อันเนี้ยเราจะปั่นที่ขอบแก้วหูเลยครับแก้วหูขอบแก้วหู ตอนนี้จะมันสุดติ่งเลยครับมันสุดละ โอเค ขี้หูก็หมด แก้วหูก็โล่ง ตอนนี้น้องสนุกสนานและเพลิดเพลินมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขี้หูรวมๆโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เมมให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปละ อามิก โล่งหมดแล้วนะ
ออกละ
ตอนนี้ก็มาดูขี้หูรวมกันครับนี่ไงเห็นไหมขี้หูรวมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ